สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่น้องป้องปาย เอฟ ซี ของแม่พร สุขุสุคนเนาะจ้ะ เอฟ ซี อยู่เมืองไทยเฮาแล้วก็ เอฟ ซี จาก ต่างประเทศเนาะจากเพื่อนๆฝั่งสปปลาว สุขุสุคนเนาะจ้ะ จ้ะ วันนี้แม่พรมาอัปเดต ต้นฝรั่งเด้อจ้ะเพื่อนๆ ฝรั่งหงเปาสือของแม่พรจ้ะ จ้ะแม่พรมีฝรั่งหงเปาสือหลายต้นอยู่จ้ะเพื่อนๆ แต่สวนนี้แม่พรมีอยู่ ปลูกกินในครัวเรือนน่ะเนาะเพื่อนๆเนาะในสวนค่ะแบบว่าไม่ได้ปลูกค้าปลูกขายเนาะปลูกกินเองนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะ พรมีอยู่ ทั้งหมดเนาะทั้งหมดอยู่สวนอยู่ก็มีสามสี่ห้ามีแปดต้นจ้ะเพื่อนๆแต่ต้นนี้ก็สีงามแน่เนาะ แต่ก็ติดบ้านเด้อเพื่อนๆเด้อแม่พรสิได้เอาออกอยู่แม่พรสิตอนออกหมดหน้าฝนก่อนเป็นกำลังเป็นลูกจ้ะเพื่อนๆเป็นลูกดกดก จ้ะเพื่อนๆหงเปาสือก็เป็นดกคือกันจ้ะเพื่อนๆอันนี้ขนาดแม่พรบ่ได้ค่อยเข้ามาบำรุงดูแลเด้อเพื่อนๆก็ใส่ปุ๋ย แต่ดินดินสิดีจ้ะเพื่อนๆดินตอนนี้สิดีจ้ะ แม่พร ขอปีนก่อนเด้อเพื่อนๆเด้อปีนขึ้นก่อน ปลูกบ้านที่หลังจ้ะเพื่อนๆปลูกต้นไม้ก่อนมันสิยากอย่างซี่แหละก็ต้องเอาออกจ้ะเพื่อนๆนี่ เป็นดอกดกอยู่เด้อเพื่อนๆ เพื่อนๆว่าบ่บ่ดกบ่ เป็นดกอยู่จ้ะเพื่อน ปีนี้แม่พรก็สิได้มาแต่งลูกจ้ะเนี่ย ดกอยู่เนาะเพื่อน กิ่งนี่จ้ะเพื่อนๆกิ่งนี่ก็สิกิ่งน้อยเนาะเพื่อนแต่มีลูกลูกหลาย มีสี่ลูกจ้ะเพื่อนๆนี่ แม่พรเสียไว้จัก สามลูกพอเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ก็สิมีจ้ะเพื่อนๆนี่ มีหลายอยู่นะเพื่อนๆนะกิ่งนี่พอ แม่พรก็สิมาตกแต่งแต่ง แต่งฝรั่งออกเพื่อนๆเนี่ยรูดใบพร้อมจ้ะ กำลัง ใหญ่เนาะความเสียดายแต่แม่พรก็บอกเอาไว้ดอกแม่พรสิแต่งออก เพื่อน จ้ะเนี่ย อันนี้ก็ กิ่งนี้ก็มีตั้งหลายนี่เพื่อนๆเนี่ยแต่งใบพร้อมเนาะ กิ่งนี้ก็มีสองเพื่อน แต่งใบเด้อเพื่อนแต่แม่พรยังให้ละ นั่นดอก ทลา จุกเพื่อนเด้อเพื่อนๆเนี่ย อันนี้ก็ฮะกิ่งน้อยๆ แม่พรสิเอาไว้ลูกเดียวเนาะเพื่อนลูกนี้เอาออก แต่งใบออกจักหน่อยเพื่อน เนี่ย อันนี้ก็ได้ กิ่งนี้มีกำลังแต่เพื่อนนี่บ่มีจะต้องแต่งใบ กิ่งนี้ก็มีอยู่ลูกเดียวมันต้องแต่งเนาะ อันนี้ก็มีอยู่ลูกเดียวจากเพื่อนๆเนี่ยพอดี นะแต่นี่เนี่ยดกเพื่อนๆนะกิ่งนี้ดก ก็ต้องแต่งออกเนาะรูดใบพร้อมแต่เพื่อนเด็ดยอดน้ำเนี่ยคือคือตัวนี้ เพื่อนต้องแต่งออก แต่งออกเลยเนี่ยจ้ะเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนเพื่อนเสียออก มือเดียวเด้อจ้ะเพื่อนเอาไว้ลูกเดียวเนาะ เพื่อน อันนี้มีสี่จ้ะเพื่อน มีสี่ก็ลูกสมบูรณ์อยู่ เพื่อนเอาไม่เพื่อนสิ เอาไว้ดีบ่ แต่ต้นน้อยๆเนาะเพื่อนๆเนาะต้นน้อยๆสิไว้ลูกหลายบ่ได้เพื่อนสิเอาลูกบนออกเด้อจ้ะเพื่อนนี่ อันนี้กำลังน้อยอยู่ เพื่อน นี่กิ่งน้อยอยู่เอาไว้ก่อนของเพื่อนนี่ กิ่งเดียว กิ่งนี้เนาะเพื่อนๆ กิ่งนี้ก็สิมี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกจ้ะเพื่อนมีดอกอีกพร้อม อ่ะมีพอเสียวออก อย่างละลูกเนาะ นี่ก็ไว้ก่อน เพื่อน นี่พอเอาลูกบนออกเด้อเพื่อน แต่งไปกิ่งนี้เพื่อนนี่ กิ่งนี้มีสี่ลูกนี่แต่ลูกนี้ก็บ่งามเนาะ อันนี้บ่งามก็เอาออกซะเพื่อนนี่ นี่เอาไว้ลูกหนึ่ง สรุปแล้ว กิ่งนี้เหลือสองจากเพื่อนๆเนี่ย เนาะกิ่งนี้มี โอ้ โห สอง สามสี่ห้า ออกเนาะเพื่อนๆเนาะเด็ดออกเนาะ เพื่อนๆยังใหญ่เพื่อนๆ มันจะเอาออกซะ เอาไว้หลายเดี๋ยวกิ่งหักก็จะบ่ได้กินเนาะจ้ะเพื่อนๆกิ่งนี้ก็เอาไว้ บ่เอาไว้ดอกเพื่อนๆเอาออก อันนี้ก็มีสอง กิ่งน้อยเอาเอาออก นี่ก็มีสองนะเพื่อนเนาะกิ่งน้อยเอาออกสั้นลูกหนึ่ง นี่บ่เอาไว้จ้ะเพื่อน ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้พ่อนก็บ่เอาไว้เด้อนี่ มีหลายเลยเพื่อนๆดกอยู่ ในหงเปาสือบ่ดกพ่อนก็ว่าดกอยู่ด้วยนี่ แล้วแม่พรสิมาแต่งใบที่หลังเด้อจ้ะเพื่อนๆก้านนี้มีสองดอกเอาไว้นะเพื่อนๆมีลูกจ้ะเพื่อนๆมีลูกให้กินแต่ลูกบ่สมบูรณ์เนาะ เพื่อน เอาไว้ก่อนมันกินบ่ได้ เนี่ยกิ่งนี้กิ่งน้อยเพื่อนๆนี่ กิ่งน้อยมันมีลูกหลาย พอเราออกเด้อ ออกให้เหลือลูกเดียว ลูกเดียวลูกนี้จ้ะเพื่อนๆมันก็สิสมบูรณ์อยู่บ่เอาไว้เบิ่งก่อน บ่งามต้องมาแต่งออก นี่เพิ่นก็รุดออกเอง นี่เพื่อนๆกิ่งนี้ก็มีสามจ้ะเพื่อนๆเนี่ยแล้วก็สิเอาไว้สองเด้อกิ่งยังน้อยอยู่สิรับไหวบ่ เอาไว้สองสิมี มีบิเพี้ย เพื่อน โอ้ ยอดก็ได้ อันนี้มีหก เพื่อน กิ่งนี้มีหกโต๊ะหกหกไอ้ลูก แม่พรก็สิเด็ดออก มันสิเด็ดออกสองลูกนี่เด้อเพื่อนๆเนี่ย เด็ดออกซะสองลูกนะ โอ้ลูกนี้ใหญ่กว่าเดี๋ยวสั่งเพื่อนเอาหกลูกว่ะเพื่อน หกลูกเอาออกซะ เดี๋ยวพรมาแต่งใบที่หลังเด้อแม่พรถือกล้องมือเดียว เพื่อน รูดใบนะ อันนี้แม่พรสิเอาออกอยู่เด้อเพื่อนๆเพราะว่าติดกับเสาบ้านเห็นบ่ แต่แม่พรรอ รอกินสุดนิมนต์สกอน สุดนิมนต์แม่พรก็สิมา ตอนจ้ะเพื่อนๆนี่พอดีตอนเนี่ยเนาะ พอดีตอนแม่พรสิตอน ตอนกิ่งไปเห็ดพันธุ์ปลูกทั้งไม้ เพื่อนปลูกนี่บ่ได้แล้วติดกับเสาคักโถ แม่พรตัดแม่พรก้นออกสองต้นเลยเด้อเพื่อนๆฟังนะ เสาฟังนะ ก็เสียดายอยู่ แต่งต่อเนาะเพื่อนๆเนี่ย กิ่งนี้ก็มีสามสามลูก พอจะออกสลูกนี่ เพื่อน ออกรถ เสียดายก็ เดี๋ยวกิ่งหักเพื่อน ลูกนี้ก็ได้ ลมจ้ะเพื่อนๆวันนี้ลมเด้อนครพนมอากาศหนาว อันนี้ก็สอง สองลูก สิรอดอยู่บ่จ้ะเพื่อนๆแบบนี้ แม่พรว่าบ่รอดแม่พรเอาออกลูกหนึ่ง เดี๋ยวออกสองเลยเนาะ เพราะว่า ต้นเพิ่นก็ ต้นบ่ใหญ่แล้วเพิ่นเป็นลูกดกสิเฮาก็สิได้ลูกน้อย เนาะพรเอาออกซะ อันนี้ก็บ่สมบูรณ์ก็เด็ดออกเพื่อน ต้นนี้ ลูกนี้ก็บ่สมบูรณ์เนาะเพื่อนเนาะ เด็ดออก ลูกนี้ก็บ่สมบูรณ์จ้ะเนี่ย เด็ดออกเลย เป็นอย่างน้อยนี่คือกิ่งหักกิ่งหักเลยจ้ะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวพอเด็ดลูกหักแล้ว ออกซะ อันนี้ก็บ่สมบูรณ์จ้ะเพื่อนออกแล้ว เอาไว้ลูกเดียว จ้ะสำหรับคลิปนี้แม่พรก็ พาเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาเบิ่งแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะ อ่า แม่พรก็ขอขอบบุญขอบคุณเพื่อนๆหลายๆที่เข้ามาเบิ่งคลิปแม่พรเนาะเป็นกำลังใจให้แม่พร ที่สิเฮ็ดคลิป ให้เพื่อนๆเบิ่งต่อไปจ้ะเพื่อนๆขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ